ขอเจริญในธรรมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้พระอาจารย์จะมาพูดถึงในเรื่องของ ตัณหา ท่านบอกว่าตัณหานี่ มีสภาพกว้างและลึก ที่ไม่สามารถจะถมให้เต็มได้ แต่ทีนี้ว่า ตัณหานี่ มันมี ความหมาย กว้างลึกแค่ไหน นะเพราะว่าเราทุกคนที่ดำเนินชีวิตอยู่นี้ก็ต้องใช้ตัณหากันทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครที่ว่า จะทำมาหากินหรือว่าการดำเนินชีวิตโดยที่ไม่ใช้ตัณหานั้น มันเป็นไปไม่ได้ นะ เราจะตีความอยากทุกสิ่งทุกอย่างนี้ว่าเป็นตัณหาทั้งหมด นะแต่จริงๆแล้วคำว่าตัณหาในศาสนาพุทธเนี่ย มันอยู่ในระดับไหน ถึงจะเรียกว่าตัณหา เราจะมาบอกว่าความอยากทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นตัณหาหมดไม่ได้ เพราะว่า คนเราเนี่ยจะทำมาหากิน จะสร้างหลักปักฐานของชีวิตเนี่ย มันก็ต้องต้องอ่ามันก็จะต้องมีความปรารถนามีความอยากเป็นหลัก ซึ่ง ความอยากในลักษณะนี้นะมันเป็นความอยาก เป็นความต้องการที่มันไม่ได้ผิดศีลธรรม นะ คือเราทำมาหากินด้วยความทะเยอทะยานอยากก็จริงแต่เป็นความทะยานอยากที่มันอยู่ใน กรอบแห่งศีลแห่งธรรม เราไม่ได้เบียดเบียนตนเองให้มันเดือดร้อนจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนผู้อื่น นะ ในลักษณะนี้เนี่ย ถ้าตามความหมายแล้วจะไม่ได้เรียกว่าตัณหานะ ท่านจะเรียกว่าหนทางหรือว่ามรรค เป็นทางในการ ทำการทำงานอะไรให้มันเกิดความสำเร็จ แม้แต่เราปฏิบัติธรรม นะเราก็มีความอยากมีความต้องการในตรงนี้กันทุกคน แต่ความอยากตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นความอยากในลักษณะของอิทธิบาทสี่ นะ คือมีความพอใจ มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา อ่า มีความพอใจมีความภาคเพียรมีจิตที่จดจ่อ อ่าแล้วก็มีปัญญาพิจารณา อ่าในการที่จะดำเนินชีวิต นะ แต่ความหมายของคำว่าตัณหาเนี่ย คือมันเป็นความทะเยอทะยานอยากจนมัน อ่าเลยเถิดไป คือออกนอกกรอบแห่งศีลธรรมไป นะอย่างเช่นสมมติว่า เราอยากจะได้รถป้ายแดงสักคันหนึ่งนะ อ่า เราก็พยายามที่จะทำมาหากินทำการทำงานเนี่ยเพื่อที่จะ อดออม ทรัพย์ของเราเนี่ยเพื่อที่จะไปแลกซื้อสิ่งนั้นมา อ่ามาก็เอามาใช้เพื่อ ให้เกิดความสะดวกสบายหรือว่าเอามาใช้การใช้งานเพื่อให้เกิดการพัฒนาให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป นะ อันอย่างนี้ไม่เรียกว่าตัณหาแต่เป็นเป็นทางแห่งความสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จแบบโลกโลกนี่แหละ สำเร็จ ด้วยการดำเนินชีวิตของเราเพื่อที่จะให้ชีวิตของเรามันสุขสบายขึ้นนะ อ่าอันนี้ก็ยังไม่ถึงคำว่าตัณหา นะ ทุกคนจะต้องมีตรงนี้เพราะว่า ถ้าไม่มีตรงนี้แล้วเนี่ย ชีวิตของเราจะไม่มีพัฒนาการอะไรเลย โลกของเราก็คงจะยังไม่มาถึงจุดนี้ นะ เราจะต้องเราจะต้องใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวนำ นะเพราะฉะนั้นใครที่มีความต้องการความอยากของท่านอ่ะ ท่านทำไปเถอะเพียงแต่ ท่านไม่เบียดเบียนตนเอง จนเกิดความเดือดร้อนแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ให้เขามี ความเดือดร้อน ไม่ไปกระทบกระเทือนถึงบุคคลอื่นเขา อ่าอย่างนี้ อ่า เราก็ไม่น่าจะมีปัญหา นะแต่ความอยาก ที่มันทำให้เกิดความทุกข์ อ่าที่มันผิดศีลธรรมน่ะ อันนั้นแหละมันเป็นความอยาก อ่าที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงหมายเอา นะ คือเป็นความอยากที่เกินประมาณ แห่งตน นะตนมีทรัพย์แค่นี้มีความสามารถแค่นี้มีสติปัญญาแค่นี้มีกำลังกายแค่นี้ แต่ อยากจะได้ของที่มัน อ่าเกินความสามารถของตนเอง แล้วทีนี้พอหาทรัพย์ไม่ได้ หาทรัพย์ไปซื้อไปแลกเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย มันก็จะเกิดแนวทางแห่งความคิดที่ออกนอกกรอบแห่งศีลธรรมไป นะ ก็จะ เกิดการทำการทุจริตทางกายทางวจีทางมโน นะมันจะนำไปสู่ทุจริตอย่างนั้น อ่าอันนี้เราเรียกว่าความทะยานอยากที่เป็นตัณหาที่จะนำมาสู่ความทุกข์ นะ ตัณหาเนี่ยท่านว่าเป็นเหตุแห่งทุกข์เราเห็น นะเราก็ได้ยินได้ฟังมาเราเรียนรู้มา อ่าในอริยสัจสี่นะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะ ตัณหานี่เป็นตัวสมุทัยที่มันทำให้เกิดทุกข์ นะคนจะมองว่าอย่างนี้ แล้วก็จะพยายามเวลาปฏิบัติธรรมหรือเวลาฟังธรรมเนี่ยจะไปกำจัดที่ใจตัวเองเนี่ย เราพยายามที่จะไปกำจัดตัณหาใช่ไหม เออเวลาไปเห็นอะไรอยากได้ก็ โอ้ตัณหาตัณหา ต้องการอะไรก็ตัณหาตัณหาตัณหาไปหมดเลย อ่า ตัณหาเกิดแล้วเราจะข่มตัณหาเราจะละตัณหาเราจะถอนตัณหา เราก็พูดไปอย่างเงี้ย อ่า แต่ตัณหาจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีเราจะไปถอนไปละไปเลิกอะไรของมัน เราจะไปดูแต่ความอยากอารมณ์ที่มันรู้สึกว่าอยากเนี่ย เวลามันเกิดขึ้นน่ะ เราจะเห็นแต่ว่าอยากอยากอยากได้อยากได้อยากได้ แต่ตัณหานี่มันมันยังมีเหตุเกิดของมันอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า ตัณหาเป็นเหตุ ให้เกิดทุกข์ มันก็ยังมีตัวที่ทำให้เกิดตัณหาอีกนะมันจะต้องสาวไปหาต้นถ้าจะดับตัวตัณหา เมื่อรากของตัณหามันมีอยู่ เราจะไปถอนตัณหาละตัณหา มันก็ได้เพียงชั่วครู่ชั่วขณะ ตัณหาเราต้องมารู้ว่าตัณหานี่ มันเป็นธรรมารมณ์ธรรมารมณ์แล้วมันอยู่ขันธ์ไหน อ่าต้องรู้ เพราะว่าใน ในองค์ประกอบของร่างกายในชีวิตจิตใจของเราเนี่ย มันมีแค่ขันธ์ห้า ตัณหาอยู่ขันธ์ไหน ตัณหาเป็นความรู้สึกเป็นธรรมารมณ์ใช่ไหม เมื่อเป็นธรรมารมณ์มันก็คือเวทนาขันธ์ มันเป็นการมันเป็นการทำงานของเวทนาขันธ์นะ แล้วเวทนาขันธ์เนี่ย มันเกิดขึ้นได้อย่างไร มันก็เสวยอารมณ์ จาก สังขารขันธ์ที่มันคิดปรุงแต่งขึ้นมา เมื่อมันคิดปรุงแต่งขึ้นมามันก็เกิดอารมณ์ก็แค่นั้นแหละคือคิดแล้วก็อยาก เพราะฉะนั้นใครที่จะไปดับที่ตัวความอยากเนี่ย มันดับไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นการทำงานตามธรรมชาติของเวทนาขันธ์ซึ่งมันก็ทำงานของมันอยู่อย่างนี้ แล้วถ้ามันเกิดแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปตั้งใจดับมันมันก็ดับ มันตั้งอยู่ไม่ได้หรอกไม่มีใครสามารถที่จะมานั่งอยากอยู่ทั้งวัน มันเป็นเพียงอารมณ์ของขณะจิต อ่า คือฝั่งนี้ปรุงปรุงแล้วก็อยาก นะ เมื่ออยากตั้งอยู่สักพักหนึ่ง ก็ ยุบตัวลงไป หายไป อ่า อีกสักพักก็อยากขึ้นมาอีก พอฝั่งนี้ปรุงฝั่งนี้ก็อยากขึ้นมาอีก ตั้งอยู่ขณะหนึ่ง ยุบตัวลงแล้วก็หายไป หรือบางทีความอยากหายไป ไอ้ฝ่ายปรุงแต่งมันก็ไปปรุงอย่างอื่น ฝ่ายเวทนาขันธ์ซึ่งมันเสวยอารมณ์เนี่ย มันก็ไปอยากอย่างอื่นตามที่มันคิดไปนะมันคิดไปยังไงเนี่ย มันก็อย่าอยากอย่างนั้นแหละ นะ ตอนนี้คิดอยากจะได้รถก็มีความอยาก อ่ะ คิดเห็นรถสวยๆคิดว่ารถสวยรถหรู นะ ก็มีประมาประดับบารมีของเราเนี่ย อ่าก็คงจะ โก้หรูน่าดูเราคิดไปอย่างนี้มันก็เกิดความอยาก แต่พอความอยากนี้จบลงถ้ามันเกิดคิดเรื่องใหม่ล่ะ มันเดินไปเดินไปตามไปเห็นบ้านสวยๆมันคิดแล้ว โอ้ถ้าบ้านเราเป็นอย่างนี้นี่ คงจะสุดยอดเห็นไหม ไอ้ความอยากเนี่ย มันก็ไป ตัวตัณหามันก็ไป อยากตรงที่บ้านนั้นอีก เออมันเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติของอารมณ์ อ่า มันไม่มีใครที่จะไป ถอดไปถอนอะไรมันได้หรอกตัณหา เขาทำงานอยู่ตรงนี้ทั้งปีทั้งชาติ อ่ากี่กับกี่กันมาแล้ว นะทีนี้ถ้าเราจะมา อยากจะถอนตัณหาจริงๆเราทำไง เราต้องดูที่การปรุงแต่งดูที่ผัสสะ นะ ผัสสะก็คือเวทนานั่นแหละเอ้ยผัสสะก็คือสังขารขันธ์นั่นแหละ ให้ระวังความคิดปรุงแต่ง ถ้าเราไม่คิด ความอยากมันก็ไม่เกิด แต่แต่ถามว่าคนเราจำเป็นต้องคิดไหม คนเราจำเป็นต้องคิด อ่า แต่ถ้าเราเห็นเรามีสติเห็นอยู่นะ เราก็จะเห็นอารมณ์พอมันเกิด เมื่อเรามีสติอยู่นี่ วิญญาณธาตุของเราเนี่ยธาตุรู้ของเรามันวิ่งตามไหม มันไม่ได้วิ่งตาม มันก็แค่ดู ดูเขาคิดดูเขาอยาก นะ มันก็แค่นั้น เหตุการณ์อะไรมันก็ไม่เกิดเพราะ วิญญาณมันไม่ได้ตามไปเกิดตามเหตุการณ์นั้น นะ ทีนี้ ความอยาก ความคิดทำให้เกิดความอยาก ความอยากเป็นผลจาก ความคิด แล้วความอยากนี้แหละก็เป็นเหตุให้ไปเกิดความคิดอีก สังเกตดูให้ดีนะ ขันธ์สองขันธ์นี้ทำงานกันอยู่นะเวทนาขันธ์กับสังขารขันธ์เนี่ย มันเป็นทั้งเหตุทั้งผลของกันและกันอยู่ อ่า นี่แหละท่านเรียกว่ามันเป็นปัญหาโลกแตก เหมือนไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อนกันนั่นแหละ อ่ามันความอยากมันไม่ได้อยากอะไรข้างนอกหรอก เวลาที่เราเราลองไม่คิดลองลองนั่งไม่คิดดูสักห้านาทีสิบนาทีสิ อ่า ไม่คิดสักห้านาทีนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย เราจะเห็นว่า มันทนไม่ได้นะถ้าถ้าถ้าคนไม่เคยฝึกนะ ถ้าคนเคยฝึกก็จะก็จะทนได้นาน เราจะเห็นว่ามันมีความดันอยู่ นั่นแหละตัวตัณหา มันดันอยากจะให้เราปรุง เพราะว่าถ้าเราไม่ปรุงเนี่ย ตัวเวทนาขันธ์มันเสวยอารมณ์ไม่ได้ เออ มันต้องมีความอยากโดยตัวเนี้ย ตัวตัณหาเนี่ย คอยผลักคอยดันอ้าวปรุงที่แกปรุงที่ปรุงที่ฉันจะชิม นะ อันนี้ก็คิดไปเราจะคิดเรื่องรถหรือคิดเรื่องบ้านหรือคิดเรื่องเงินเรื่องทองคิดเรื่องการเรื่องงานไอ้นี้คิดไปไอ้นี้มันก็ เสวยเสวยเสวย นะ ฝ่ายเวทนาขันธ์นี่ก็เสวยอารมณ์เสวยอารมณ์การที่มันเสวยนั่นแหละก็มันเป็นความอยากแล้ว ตั้งแต่ความอยากอ่อนๆนั่นฉันทะ อ่า ฉันทะราคะนันทิตัณหาอุปาทานมันอันเดียวกัน เพียงแต่ว่าอารมณ์มัน มันรุนแรงมาก อ่ารุนแรงมากขึ้นเป็นลำดับลำดับไปเรื่อยๆก็แค่นั้นเอง อ่าไม่ว่าจะเป็นความอยากในระดับน้อยระดับมากแค่ไหนให้เราตี ตีรวนไปเลยว่ามันคือเวทนาขันธ์ นะท่านอย่าไปบอกว่ามันเป็นตัณหาเลยอย่าไปบอกว่ามันเป็นฉันทะราคะนันทิอะไรเลยให้บอกว่าอ๋อเวทนาขันธ์เขาทำงาน เมื่อเขาทำงานแล้วเขาเขาก็ ตั้งอยู่ได้สักพักหนึ่งเขาก็จะจบกระบวนการทำงานก็จะยุบตัวลงแล้วก็หายไป นี่มันเรื่องแค่นี้ นะ สิ่งที่เราต้องคอยระวังก็คือ ฝั่งของความคิดปรุงแต่งของเรานี่แหละ อ่า คนโดยมากถ้ามีความอยากแล้วเนี่ย เขาจะเห็นแต่อะไร เห็นแต่ความอยากความต้องการของเขา อ่า กูอยากได้กูอยากได้กูอยากได้อย่างเดียวโดยที่ เขาจะไม่เห็นความคิดในขณะนั้นความอยากมันแรง แต่ความคิดเนี่ยมันจะลักคิดอยู่แอบคิดแอบคิดอยู่ มันจะ มันจะสร้างให้เวทนาเนี่ยเข้ามาเสวย พอกพูนขึ้นเรื่อยพอกพูนขึ้นเรื่อยใหญ่โตขึ้นเรื่อย อ่า กลายเป็นความทะยานอยากที่ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ นี่มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการที่แก้ปัญหาเนี่ยมันแก้ไม่ได้แต่ถ้าเราจะไป ไปข่มที่อารมณ์ เราจะต้องดูตัวที่มันลักคิดอยู่เพราะตัวนี้เป็นตัวปรุงอาหาร นะ มันเป็นอายตนะภายนอกอายตนะภายในของกันอยู่เนี่ย ฝ่ายความอยากหรือฝ่ายเวทนาขันธ์นี่มันเป็นอายตนะภายนอก ฝ่ายสังขารมันเป็นใจเป็นอายตนะภายใน ถ้าเราถ้าใจเราปรุงมันก็ต้องสร้างอารมณ์ใช่ไหม เหมือนกับต้นไม้เป็นอายตนะภายนอกตาเราเป็นอายตนะภายใน อ่ะเราเห็นแต่ต้นไม้นี่เราไม่เห็นตามันทำงาน อ่ะ แต่ถ้าเรารู้ว่าตาเราทำงานเราหลับตาดิต้นไม้ไม่ต้นไม้ไม่มีเลยโลกทั้งโลกไม่มีเลย นะ มันเป็นลักษณะนี้ เหมือนกัน อ่า เวทนากับสังขารขันธ์นี่ก็เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเราต้องดูที่ตัว คิดปรุงที่มันเป็นที่มันเป็นตัวสร้าง นะ ถ้าเราระงับระงับตัวนี้ได้ อ่า ฝั่งนี้เราไม่ต้องห่วง นะ ฝั่งเวทนาฝั่งตัณหาเราไม่ต้องห่วง มันเป็นธรรมชาติที่เขาเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้นนะแล้วเราจะมีปัญญาเกิดขึ้นอยู่อย่างหนึ่งว่า อ่าเมื่อเรามีสติรู้อยู่เห็นอยู่เนี่ย อ่า วิญญาณธาตุหรือธาตุรู้ของเราเนี่ย เขาก็แค่รู้เขาไม่เข้าไปเชื่อไม่เข้าไปยึด เรื่องของอารมณ์เนี่ยซับซ้อนมากนะ อ่ามันซับซ้อน ตัณหาก็เกิดจากเวทนาขันธ์ อ่า อุปาทานก็เกิดจากเวทนาขันธ์ นี่ตัวไหนได้เป็นตัวยึดอุปาทานคือตัวไหน อุปาทานมันก็เป็นเวทนาขันธ์อีก อารมณ์ทุกอย่างเกิดจากเวทนาขันธ์เพราะฉะนั้น อุปาทานในขันธ์ห้าอย่างเงี้ย ไปยึดมั่นยึดมั่นในรูปยึดมั่นถือมั่นในเวทนายึดมั่นถือมั่นในสัญญา ยึดมั่นถือมั่นในสังขารยึดมั่นถือมั่นในวิญญาณ ขันธ์ไหนเรามันไปยึด อุปาทานก็อยู่ที่เวทนาขันธ์ก็เวทนานี่แหละไปยึด เวทนาไปยึดรูปเวทนามายึดเวทนาเอง ยึดเอาอารมณ์ที่เกิดจากตนเองสร้างขึ้นมานั่นแหละ ยึดซ้ำซ้อนเข้ามานั่นแหละ ก็เวทนาไปยึดเอาสัญญาเวทนาไปยึดเอาสังขารเวทนาไปยึดเอาวิญญาณ เห็นไหม เพราะมันความยึดนี่มันเป็นแค่ความรู้สึก อย่างเราคิดว่าตัวของเราอย่างเงี้ย อ๋อมันก็เป็นของใครของมันอยู่นะ แต่มันเป็นความรู้สึกทางใจที่ว่าเรานั่นแหละ อ่าตัวนี้แต่เป็นตัวสำคัญ ดังนั้นเราท่านว่าตัณหาเป็นตัวสร้างภพสร้างชาติ มันก็เวทนานั่นแหละเป็นตัวสร้างภพสร้างชาติ ถ้าเรามีสติรู้อยู่เราเห็นความคิดเราดูที่ความคิดเมื่อความคิดคิดขึ้นมาก็ถ้าเรามีสติรู้นี่ มันจะไม่เป็นปฏิจจสมุปบาทนะ เราเราตั้งใจคิดโดยโดยมีสติอยู่เนี่ย เวทนาขันธ์มันจะไม่เกิด นะ มันมันความคิดมันก็จะตกไป คิดอะไรขึ้นมาคิดแล้วก็ตกไปเขาไม่เก็บมาเป็นอารมณ์ แต่พอเราเผลอคิดเนี่ย อารมณ์เกิดอารมณ์เกิดเราก็ดูแต่อารมณ์ดูแต่อารมณ์ เราไม่ดูเหตุแห่งการเกิดอารมณ์ มันเป็นอย่างนี้แหละความทุกข์แห่งใจ นะ ความทุกข์มันก็เป็นอารมณ์ความสุขมันก็เป็นอารมณ์ มันหลงอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลั้วกันอยู่นะอารมณ์ทุกอารมณ์กลั้วกันอยู่ ถ้าเราจะไปวิ่งตามอารมณ์ไปแยกอารมณ์ไปดับอารมณ์ไปละอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ไปถอดถอนอารมณ์อะไรแล้วแต่ มันไม่หายหรอกเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติการทำงานของเวทนาขันธ์ ท่านจะต้องดูที่เหตุเกิดแห่งอารมณ์ ดูที่อายตนะภายในคือดูตัวใจดูตัวสังขารความคิดปรุงแต่งนี่แหละ เหมือนเห็นต้นไม้แหละ ถ้าท่านไม่อยากให้ต้นไม้มันเกิดท่านก็ อย่าไปมองสิหันหน้าหนีหรือว่าหลับตาซะสิต้นไม้ไม่มีเลย อ่ามันเป็นอย่างนั้น ก็คงคิดว่าพอพอจะเข้าใจนะในเรื่องเกี่ยวกับ การดับตัณหาเนี่ยหรือว่า เหตุแห่งความอยากทั้งหลาย สำหรับคนที่ คิดว่าจะไปถมตัณหาตนเองให้เต็มนั่นนะ มันไม่มีวันจะเต็มหรอก เหมือนอย่างที่เราอยากจะได้รถป้ายแดงเนี่ยเมื่ออยากจะได้เราก็ต้องขวนขวายหาทรัพย์ซื้อ เมื่อซื้อมาเอามาแล้วก็พอใจพอใจได้อยู่ได้ไม่กี่วันนะ เขาก็จะอยากได้อย่างอื่นอีก อยากได้อย่างหนึ่งอยากได้อย่างสองอย่างสามไปเรื่อยๆ มันจะไม่มีที่สิ้นสุดเลย แล้วใครที่สร้าง ตัวตัณหาตัวนี้ตัวความอยากตัวนี้ให้มันเกิดจนเป็นอุปนิสัยแล้วเนี่ย อ่า ท่านจะเป็นทาสของเขาตลอดไป เขาเคยเอาชนะเราได้ตั้งแต่นับหนึ่งแล้วตั้งแต่เราซื้อรถมาคันหนึ่งแล้ว พอครั้งที่สองเราอยากจะได้บ้านก็ซื้อบ้านให้เขา อันของเก่ามันก็ดีอยู่ยังใช้ได้อยู่นะ แต่เพื่อความสะใจของของอารมณ์เนี่ย อพอมีบ้านแล้ว มีมีที่ดินในบริเวณบ้านกว้างๆหน่อยก็อยากจะได้สระน้ำ อยากจะต่อเติมโน่นต่อเติมนี่ มันไม่ใช่เรื่องต่อเติมอะไรหรอกมันเป็นเรื่องต่อเติมเพื่อความสะใจของตัณหา นะ ถ้าเรา ตกเป็นทาสของเขาเราก็จะเป็นทาสอยู่อย่างนี้จะเป็นทุกข์เพราะเขาอยู่ตลอดไป เพราะธรรมชาติของเขาเขาไม่เคยตาย อืม ธรรมชาติของเขาจะต้องมีการเกิดการเกิดการเกิดอยู่อย่างนี้ตลอด นะ เกิดแล้วอันหนึ่ง ดับไปหายไปอันหนึ่งก็เกิดมา อันอันหนึ่งหายไปอันหนึ่งก็เกิดมามันเป็นอยู่อย่างนี้ตลอด นะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะ คืออย่าพึ่งไป อย่าพึ่งไปสนองให้เขา ให้มีสติดูอยู่ อย่าไปดูข้างนอกดูที่ใจเนี่ย มีสติ ดูที่ธาตุรู้ของเราเนี่ย ให้เป็นแต่เพียงรู้ อย่าเข้าไปเชื่อสิ่งที่ อย่าเข้าไปเชื่อสิ่งที่อารมณ์มันเกิด อย่าเข้าไปเชื่อในสิ่งที่มันคิดมันปรุง นะ หยุดนิ่งซะก่อน เราจะทำตามความคิดหรือว่าจะทำตามอารมณ์ของเราเนี่ย ให้เราใช้ปัญญาพิจารณาดูก่อน ว่าสมควรจะทำตามไหม อย่าเพิ่งไป เขาต้องการอะไรก็ทำตามเขาคิดอะไรก็ทำตามอย่าเพิ่งไปทำอย่างนั้นมันจะสร้างอุปนิสัยให้แก่ขันธ์เหล่านั้นนะ แล้วตัวเราก็จะเป็นผู้ที่อ่อนแอไปตลอดกาลนาน เขาจะชักลากเราไปเป็น มันไม่ใช่ชักลากเฉพาะ การดำเนินชีวิตการทำมาหากินนะ มันจะชักลากเราไปสู่ภพภูมิต่างๆภพน้อยภพใหญ่ เนี่ยเหตุมันเกิดจากตรงนี้เอง อ่า ภูมิทั้งหลายแหล่ภพทั้งหลายแหล่มันเกิดที่หน้าอกของเรานี่ก่อนมันไม่ได้ไปเกิด ข้างนอกก่อนหรอก เราสร้างมันเอาไว้ก่อน ทีนี้พอมันเหมาะสมกับภพไหนภูมิไหนมันก็จะไปสู่ภพนั้นภูมินั้นนะ อ่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะทีนี้ เราปฏิบัติธรรมก็เพื่อที่จะให้รู้จุดนี้แหละ ให้เห็นให้ชัด ให้แยกให้ออกให้มีปัญญาแยกให้ออกขันไหนเขาทำงาน ขันไหนเป็นขันไหนแยกให้ออกให้รู้หน้าที่ที่เขาทำงาน แล้วก็ ตัวธาตุรู้ของเราก็เป็นแต่เพียงรู้ว่าเขาทำงาน ไม่ใช่ไปช่วยเขาทำงาน ไม่ใช่ไปยึดเอาการทำงานของเขามาเป็นของตน ไม่เกี่ยวกันรู้ก็คือรู้คิดก็คือคิด รู้สึกก็คือรู้สึก เนี่ยให้มันเป็นอยู่อย่างเนี้ย เออ แยกให้ออกอันไหนทำงานก็มันมันก็แค่ทำงานแล้วก็จบอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปเป็นทาสของเขาไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปทำตามน่ะ เออ มันแค่นี้ในเรื่องของการ ถอนตัณหา ละตัณหาหรือว่าฆ่าตัณหาอะไรก็แล้วแต่ ท่านอย่าไปเป็นผู้ถมตัณหาเพราะการถมตัณหาเนี่ยหามาเท่าไหร่ มันไม่ตัน นะ ตัณหาถมเท่าไหร่ไม่มีตัน อย่าไปอย่าไปทำตามเขา เขาไม่มีตัวตนเขาไม่มี อ่า อะไรล่ะ เขาไม่ได้มีความตัวตนเขาไม่มีเขาไม่มีแก่นสารสาระไม่ไม่ได้มีความเที่ยงแท้แน่นอน นะ เพราะฉะนั้นเราจะไปยึดเอาตรงตรงนี้เป็นแก่นสารไม่ได้ให้ถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นแค่อารมณ์ที่เกิดขึ้นเกิดดับเกิดดับเกิดดับ สิ่งที่ทุกคนเป็นอยู่นี่คือ ถ้าจะว่าไปมันเป็นเรื่องที่แก้ยากเพราะว่าเราเคยสร้างเข้ามาเนี่ย มาตั้งแต่เกิดก็ว่าได้ อ่าแล้วก็ไม่ใช่ตั้งแต่เกิดหรอกถ้าเราจะพูดถึงถ้าคนสำหรับคนที่เชื่อเรื่องของภพของชาตินะ มันเป็นมาเป็นกี่กับกี่กันกี่แสนชาติเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหาก ผู้ใดได้ฟังแล้วรู้แล้วเนี่ย เออถือว่าเป็นบุญของท่านเลย ท่านจะได้รู้วิธีการที่ มันจะดับทุกข์ในใจ จะได้รู้วิธีการรื้อถอนตัณหาของท่านได้อันจะนำไปสู่ การเกิดใหม่ในภพต่อต่อไปเนี่ยท่านจะดับมันลงได้ จาก ปัญญาแค่เพียงเรารู้เราเห็น ธรรมชาติที่เกิดดับของมัน เราเห็นเกิดเราไม่เข้าไปร่วมผสมโรง ก็แค่นั้นเอง นะ ท่านจะเกิดปัญญาญาณ เกิดความสว่างในใจ สิ้นภพจบชาติ ภายในชาตินี้ได้ ก็ ขอสาธุสำหรับท่านที่ เป็นนักปฏิบัติผู้มีความมุ่งหวังที่จะหลุดพ้นในภพชาตินี้ เจริญพร